สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกา เกือบจะ 6 โมงแล้วกันอะตีไปเป็น 6 โมงนะทุกคน ตอนนี้คือผมมาอยู่ใต้สะพานแล้ว ที่จริง ยังไม่อยากเดินมาว่าจะเดินมาช่วงประมาณ 6 โมงกว่าๆแต่กลัวแสงมันไม่มีนะ เวลา มายืนอยู่ที่สะพาน เนี่ยนะทุกคนน้ำลดแล้ว แล้วก็ลดเยอะมากด้วยนะฮะ ตอนนั้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่วิภาเข้านะ ขึ้นมาถึงตรงนี้ เนี่ยนะตอนนี้ก็คือลดลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ลดลงไปแต่ไอ้ ตอม่อด้านตรงกลางสะพานน่ะก็ยังไม่โผล่เหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะสำหรับพี่น้องที่อยู่แถวชายแดนทางฝั่งแถวกัมพูชานะฮะ หยุดยิงมาได้2 วันแล้วนะฮะ ก็แบบสบายหูขึ้นหน่อยเนาะยังไงก็เอาใจช่วยนะฮะทุกคนนะ ก็ลุ้นอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ลุ้นนะถึงแม้จะอยู่ที่เชียงใหม่ก็นะฮะ ก็ลุ้นเอาใจช่วยแบบอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละเวี่ยงละวันเลยนะฮะ แล้วก็หยุดยิงกันเร็วๆจะได้กลับบ้านกลับช่องไปทำมาหากินกันนะฮะ มันเสียเวลาทำมาหากินจริงๆเนี่ยทุกคนดูรถบนสะพานเนี่ย พอ เนี่ยมันก็จะเริ่มเอื่อยๆแบบนี้นะฮะทุกคน ก็จะติดบนนู่นเลยนะบางที ติดไปจนถึงสะพานฝั่งโน้นเลยนะฮะ ติดไปจนถึงสะพานฝั่งโน้นเลยนะบางทีอ่ะ นี่นะ บางทีมัน ติดที่ไฟแดงโน้นละฮะแต่ มันจะติดไปถึงแบบสะพานฝั่งโน้นเลย ด้านที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะฮะก็คือตำบลป่าตันนะฮะฝั่งโน้นเป็นตำบลสันผีเสื้อนะฮะ มันจะแยกตำบลกันนะฮะคนละฝั่งแม่น้ำ แยกตำบลกันก็เหมือนฝั่งลาวกับฝั่งไทยอะไรประมาณนั้นนะฮะ วันนี้ฝนไม่ตกนะน้ำก็เลยลดลงเยอะเลยนะแล้วแบบ ด้าน เหนือน้ำอ่ะที่เหนือน้ำอ่ะ ก็คือแบบท้องฟ้าโล่งโปร่งเลยนะฮะ มีแดดก็คงจะแบบไม่มีฝนนะฮะ น้ำก็เลยลดลงเยอะเลยทุกคนดู ทิวหญ้านะ ดูทิวหญ้า เนี่ยแล้วก็วิถีชีวิตของ ชาวเชียงใหม่นะที่เขานั่งตกปลากันนะ นั่งตกปลาอยู่ที่ริมตลิ่ง ด้านนั้นก็คือจะไหลเข้าไป ในตัวเมืองเชียงใหม่นะ ก็จะผ่านพวกกาดหลวง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้าไป ย่านชุมชนอะไรต่างๆนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วนะครับของ ช่วงวันที่1สิงหาคมนะครับ1สิงหาคมวันนี้ใครที่โชคดีนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่โชคดีนะ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ ส่วนผม แป๋วอีกตามเคยนะฮะ ซื้อลอตเตอรี่หมดไปตั้ง 7-8 ใบทุกคน ซื้อให้พ่อด้วยแหละ นะก็ไม่ถูก หวยพ่องวดนี้ไม่ถูก เพราะผมเขาเก็งหวย <laughs> แต่มันก็ไม่ถูก เสียดาย นี่นะก็คือ วิถียามเย็นนะครับทุกคนนะ วิถียามเย็น ของ ชาวริมแม่น้ำปิงนะฮะที่อยู่แถวพิกัดตรงตลาดบ้านท่อนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะตรงนี้นะก็คือเป็น สะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะครับ ที่ตรงนี้แถวนี้นะก็มีสะพานเล็กแบบนี้ที่เดียวนะฮะ ก็คือถ้าไปทางโน้นก็คือจะเป็นวงแหวนรอบ2นะก็คือสามารถไปข้ามตรงโน้นได้นะฮะแล้วก็มาทางนี้ ก็คือจะเป็นซูเปอร์ไฮเวย์นั่นเองนะฮะไปข้ามตรงนั้นได้เพราะสะพานเล็กตรง สะพานเล็กอ่ะก็คือจะมีช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ มีช่วงนี้ช่วงเดียวที่แบบสามารถข้ามแม่น้ำปิงได้นะครับ นี่คือ สะพานพิกัดตลาดบ้านท่อนะครับ ก็มาให้เห็นกันนะ ลุ้นช่วยไม่ได้นะครับ โอเคนะทุกคนก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับหรือว่าบรรยากาศแม่น้ำปิงตอนเย็นๆนะฮะตอน6โมงให้ทุกคนได้เห็นได้ชมกันนะครับเนี่ยขนาด6โมงนะรถข้างบนยังติดอยู่เลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวต้องขอลาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อที่ว่าจะได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ